สวัสดีค่ะครูไนซ์นะคะ วันนี้มีเรื่องอยากจะมาแชร์นะคะครูไนซ์เองนะคะก็ตัดสินใจนะคะออกจากงานประจำแล้วก็มาเป็นโค้ชความรักนะคะ หรือว่าเป็น โค้ชในด้านของความสัมพันธ์เนี่ยเต็มตัวนะคะ ก็สร้างตัวตนมาปีนึงแล้วนะ ก็เลยทำนะคะเป็นงานประจำไปเลยนะคะ จากงานอดิเรกแล้วก็นะคะก็ตัดสินใจนะคะมาเรียนต่อด้านศิลปะ การจัดการศิลปะที่ประเทศอิตาลีฟลอเรนซ์นะคะ ตอนนี้เนี่ยครูไนซ์มาถึงฟลอเรนซ์แล้ว วันแรกเนี่ยรู้เลยมันจะไม่เหมือนกับ เวลาเราเดินทางไปต่างประเทศหรือไปเที่ยวนะคะ เพราะจริงๆแล้วครูไนซ์เนี่ยเดินทางไปต่างประเทศมากกว่า 10 กว่าประเทศแล้วนะ แต่ก็ไม่เคยมาอยู่นานๆเป็นปีแบบนี้ วันแรกนะคะก็เหนื่อยมากๆเลยเพราะว่ากระเป๋าหนักมากนะคะแล้วก็เดินทางหลายต่อนะคะ จากกรุงเทพเข้าโรม โรมแล้วก็นั่งรถไฟมาที่ฟลอเรนซ์นะคะแล้วก็ฟลอเรนซ์มาที่อพาร์ตเมนต์ที่เราทำสัญญาเช่ากับผู้เช่านะคะ ก็เดินทางเนี่ยด้วยความที่เรายังไม่รู้เราก็นั่งแท็กซี่ก็โดนแท็กซี่ฟันเงินไปเยอะมากจริงๆนะคะ สังเกตได้จากคนที่นี่เขาจะปั่นจักรยานหรือเดินนะคะ แต่ของเราเยอะเราก็ยังเดินไม่ได้นะคะ เราก็ยังไม่สามารถลากกระเป๋าได้ พอเอาของมาเก็บเสร็จนะคะ คุยกับเจ้าของบ้านนะคะ แล้วก็เซ็นสัญญาก็ไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตพอเข้าไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ทุกอย่างนะคะของทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นของสดนะคะ หรือว่า ของใช้ทุกอย่างไม่มีภาษาอังกฤษเลยสักชิ้นค่ะ และ staff นะคะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เลย แต่พอเรานะคะปรับทัศนคติแล้วเราก็คิดในแง่ดีว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรนะคะสถานการณ์เข้ามาท้าทายทำให้คุณหงุดหงิดหรือกังวลใจ หรือไม่รู้จะหาทางออกยังไงให้คุณบอกกับตัวเองว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ แล้วจริงๆค่ะครูไนซ์ก็เจอคนน่ารักน่ารักหลายคนเลยนะคะ เราก็เดินเข้าไปถามว่าพูดภาษาอังกฤษได้ไหมเขาก็พูดได้ค่ะ แล้วก็ช่วยเรานะคะ แล้วขากลับของเราก็พะรุงพะรัง เดินกลับไม่ไหวนะคะ ประมาณ 1 กิโลนะคะ มาถึงที่พักครูไนซ์ก็นั่งแท็กซี่ ก็โดนฟันไปเหมือนเดิม แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ถือว่าเราได้เรียนรู้แล้วเราก็ถือว่าอย่างน้อยเราไม่ต้องถือของพะรุงพะรังเราก็หลงนะคะ และแท็กซี่ก็พามาลงผิดจุดอีกนะคะ แต่ก็มีหนุ่มอิตาลีคนนึงน่ารักมากๆค่ะ เดินมาส่งที่บ้านแล้วก็ช่วยยกของด้วยนะคะ มิตรภาพเกิดได้ทุกที่นะคะ และบอกเลยนะคะ ครูไนซ์เจอแต่คนที่ดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ เพราะว่าเวลาเรานะคะ เดินทางไปไหนเนี่ยครูไนซ์จะพูดกับตัวเองเสมอว่า ฉันจะเจอมิตรภาพที่ดีนะคะ มีคนคอยเข้ามาช่วยเหลือฉัน แล้วก็ฉันก็สามารถช่วยเหลือเขาได้เหมือนกันนะคะ พูดแบบนี้กับตัวเองนะ แล้วคุณจะดึงดูดคนดีๆเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ ไม่ว่าสถานการณ์จะเลวร้ายแค่ไหน คุณสามารถเปลี่ยนร้ายเป็นดีด้วยตัวคุณเองด้วย mindset ความคิดและคำพูดของคุณค่ะ และนี่ก็เป็นโฉมหน้านะคะ มื้ออาหารมื้อแรกที่ทำเองนะคะ ก็หน้าตาน่าทานไหมคะ